เมฆมาร่วมเป็นจิตอาสาในการทำความดีด้วยวันนี้เป็นไงครับวันนี้มีทำอะไรบ้าง
ครับวันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในคนที่มาร่วมเป็นจิตอาสาครับผมเรานำพัดนำน้ำและก็ริบบิ้นดำมาแจกให้กับทุกๆคนครับ
เป็นไงบ้างวันนี้เห็นประชาชนมาร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว
วันนี้นะครับก็ถือเป็นวันแรกที่เมฆได้มาเหมือนกันครับผมเพราะว่าเนื่องจากอยู่ต่างประเทศด้วยแล้วก็ติดงานอะไรต่อมีอะไรด้วยครับก็รู้สึกว่าเห็นภาพที่ทุกๆคนประชาชนชาวไทยเนี่ยมารวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นลูกของพ่อทุกๆคนเนี่ยนะครับก็รู้สึกประทับใจมากครับ
ต้องขออนุญาตถามครั้งแรกที่ทราบข่าวร้ายครั้งนี้
ครั้งแรกที่ทราบข่าวเนี่ยตอนนั้นเป็นวันที่2ที่อยู่ที่ต่างประเทศพอดีครับผมก็รู้สึกว่า ตอนแรกนี่ก็ใจหายครับรีบเช็คข่าวอะไรต่อมีอะไรหลากหลายทางเพราะว่าตอนแรกก็ไม่แน่ใจแต่พอรู้ว่าแบบเป็นความจริงแล้วเนี่ยก็ เป็นความรู้สึกที่พูดไม่ถูกเลยครับตอนนั้นเนี่ยน้ำตาไหลออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็ตลอดทริปเนี่ยเป็นการเที่ยวที่นอยมากแล้วก็ เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่คงเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เป็นการไปเที่ยวและอยากกลับประเทศไทยมากที่สุดครับ
อย่างตัวเมฆเองเป็นเด็กรุ่นใหม่เนาะภาพจำของเราตั้งแต่เรายังเด็กที่เห็นพระองค์ท่าน
จากที่เมฆเป็น จากรุ่นเมฆนะครับเอาจริงๆเนี่ยก็คือไม่มีทางที่จะทันตอนที่พระองค์ท่านเนี่ยได้ทำกิจต่างๆถูกไหมครับ แต่จากการเรียนการสอนแล้วก็ภาพที่เห็นหลากหลายทางเนี่ยเมฆเชื่อว่าคนรุ่นเดียวกับเมฆเนี่ยก็สามารถสัมผัสและก็รับรู้ได้ถึงสิ่งที่พระองค์ท่านเนี่ยยากลำบากในการที่จะทำเพื่อประชาชนชาวไทยอย่างสุดซึ้งครับ
ว่าสุดท้ายแล้วเมฆอยากจะเห็นคนไทยเป็นแบบไหนในอนาคต
อย่างสุดท้ายแล้วเมฆอยากเห็นคนไทยทุกคนนะครับทำตามคำสอนของพ่อให้รักกันเหมือนที่พ่ออยากให้ทุกคนรักกันและให้ประเทศเราสงบสุขครับ